ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
ในโลกกว้างมีความฝันลอยล่องเป็นดังดาวระยิบไกลสุดสายตา ฉันจะฝ่าฟ้า บินไปถึงมันไม่ว่าจะยากเย็นผ่านลมและฝน ฉันจะใช้หัวใจบันดาลความปรารถนาในทุกวันเวลาไม่ยอมหยุดหย่อน ความฝันคือพลังที่ฉันมี จะข้ามภูเขา
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อช้างคอยนะคะผู้ที่
ตาคำครับ มาเป็นวิทยากร แล้วก็เปิด ประเด็นแต่ละหัวข้อข่าวนะครับ ให้พวกเราได้รับทราบครับ ขอบคุณผู้เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ ทุกเช้าทุกเช้าครับ เราก็จะมาพบปะกันเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ที่เราเริ่มมีการพบปะกันเนี่ย ผมเองนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ หรือ 9 พฤศจิกายนปี 2565 ครับนะได้มีการเริ่มสนทนากันเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่กำลังจะมาเปลี่ยนแปลง นะครับ ผู้คน ทั้งที่ได้ระวังตัวก็ดีหรือว่าไม่ระวังตัวก็ดีครับนะ สุดท้ายแล้วมันจะถูกกลืนแล้วก็เปลี่ยนอัตโนมัติครับพี่น้องครับ ครับฉะนั้นวันนี้ เราเมื่อเห็นโอกาสนะครับเมื่อเห็นโอกาส นะเราก็พยายามที่จะหาช่องทางนะครับผลักดัน เกี่ยวกับสิ่งที่เราเคย นั่งดูนะครับเคยเห็นเคยอยู่ร่วม เคยเข้าไปคลุกคลีอย่างหนักเลยนะครับพี่น้องครับนะ แล้วก็ส่งผลให้วันหนึ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่ฝรั่งพูดไว้เลยครับว่ามันจะมาเปลี่ยนโลกครับ แม้แต่ประเทศไทยนะครับ อย่างทาง Bitkub เองเนี่ยเขาก็ Bitkub เนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ชี้แล้วก็บอกผู้คนครับว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนจะมาเปลี่ยนโลกอย่างแน่นอนครับนะในไม่ช้าครับนะ ขณะนั้นเขาก็เป็นนักต่อสู้พอสมควรครับนะครับในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารนะครับในเชิง รุกเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนะแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเกิดตั้งประเด็นข้อสงสัยว่ามันจะเป็นจริงหรือมันจะใช่หรือนะครับ ขณะเดียวกันครับนะทั้งโลกใบนี้ครับก็ร้อนระอุขึ้นมาครับนะ เมื่อ เทคโนโลยีบล็อกเชนได้เคลือบคลานเข้าไปทุกหมู่เหล่าครับนะคนที่ได้โอกาส และเห็นโอกาสก็ร่ำรวยกันไปอย่าง ชนิดที่ว่าบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวครับนะถือครองราคาต่ำแล้วไปขายในราคาสูงครับ ถ้าถือเป็นจำนวนมากก็กลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียวครับนะไม่ว่าจะเป็น เหรียญประจำเชนนะครับนะสินทรัพย์ประจำเชนที่มีนามว่าคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์อีธีเรียม นะหรือเหรียญ Binance ก็ดีหรือ Solana ก็ดีหรือเหรียญอื่นๆนะครับที่มีมูลค่าณปัจจุบันนี้ นะเกิดจากเหรียญที่อยู่ในบล็อกเชนของตนเองแล้วก็เป็นเหรียญประจำเชนทั้งสิ้นครับ นะ ฉะนั้นวันนี้ครับพวกเรา พฤติกรรมเหล่านี้นะครับผมเฝ้าดูมานานแล้วนะครับจนได้ตั้งเงื่อนไขให้กับตนเองครับว่าถ้าหากจะร่วมทำสินทรัพย์ตัวใดก็แล้วแต่ครับนะขออย่างน้อย ผมก็มีเงื่อนไขในการป้องกันความเสี่ยงหรือป้องกันการสูญเสียครับอยู่7ข้อเลยทีเดียวครับนะ ถ้าสินทรัพย์ตัวไหนมันเข้าองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นเลยให้เช็คที่ Coin Market Cap ครับนะ อันดับที่2ครับ นะมีบล็อกเชนเป็นของตนเองครับอันดับที่3มีแอปพลิเคชันหรือ Decentralized Application รอบตัวครับนะอันดับที่4ครับพี่น้องครับ มี transaction นะมี ธุรกรรมนะครับเกิดขึ้นมากมายแต่ต้องเป็นผู้คนอย่างกรณีของช้างคอยนี่ล้วนๆเลยครับนะผู้คน1,000,000%เลย เราไม่เคยใช้ AI หรือ robot นะครับ เป็นการขับเคลื่อนนะครับพี่น้องครับเราเกิดจากคนต่อคนคนสู่คนครับนะ นะครับพี่น้องครับแล้วก็ ยังมี เพิ่มอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นราคาต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นขายในกระดานเทรดของโลกนะครับ อาทิเช่นเหรียญอื่นๆที่โด่งดังก็เพราะว่าเขามีกระดานเทรดรองรับนะครับ ในอดีตนั้นอาจจะเข้าง่ายเพราะมันมีจำนวนจำกัดและมีน้อยครับนะสินทรัพย์ก็จะรวบเข้าไปได้ง่ายครับนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เมื่อมันมี การก่อกำเนิดเกิดขึ้นของ ทั้ง coin และโทเค็นครับรวบรวมกันแล้วนะอยู่ในบนโลกใบนี้มากกว่า 2.4 ล้านชนิดเนี่ย มันก็เลยต้องมีการเจียระไนเอาเพชรแท้เพชรเทียมนะครับ นะหรือมีผสมนะครับมีผสมลงนะครับนะ บอกว่าทองแท้ทองแท้แต่ปริมาณกรัมมันไม่ถึงนะครับก็กำลังเป็นประเด็นกันอยู่เช่นเดียวกันครับวันนี้ครับ เมื่อเราจะเดินเข้าสู่ถนนเส้นนี้เราก็ขอเดินด้วยความสง่างามครับนะ เราขอเดินด้วย ความสง่างามครับเพื่อให้มันเป็นไปตามรุ่นพี่ครับรุ่นพี่เขามีอะไรเราก็ต้องมีตามครับ นะเพื่อให้มันเป็นแบบอย่างว่าเราไม่ได้ ทำของเล่นๆนะเราทำตามรุ่นพี่รุ่นพี่เขามีบล็อกเชนเราก็มีบล็อกเชน ความเร็วของเขามีเท่าไหร่นะครับเราก็พัฒนาให้เร็วขึ้นกว่าหลายๆตัวนะครับ แล้วก็เราใช้ระบบไหนที่มันพัฒนาการที่เร็วและก็ปลอดภัยครับนะมันก็มีของ Ethereum กับ Binance บวกกันครับนะ ก็กลายเป็นว่าเราใช้ระบบ Proof of Authority ซึ่งเป็นการฉันทามติจากผู้คนทั้งโลกนะครับนะ ระบบการคำนวณต่างๆพวกนี้ครับ ฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์ครับพี่น้องครับมันได้ผ่านเลยมานะครับเราก็สร้างบล็อกเชนได้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เหลือขั้นตอนบางขั้นตอนที่จะต้องขยับขยายเพื่อจะให้เข้าไปสู่ ระบบระเบียบที่เราตั้งไว้7ข้อนะ อย่าง chainlist.org นี่นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เกิดกระแสนิยมและมีความสนอกสนใจในบล็อกเชนนะครับนะเพราะว่าตัวไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้าไปบรรจุไว้ใน Chainlist แสดงว่าตัวนั้นมีบล็อกเชนครับนะมี chain เป็นของตัวเองมีนามว่า ตัวย่อนะครับอย่าง BTC นะครับก็ Bitcoin ครับ ETH ก็เป็นEthereum นะครับนะ ครับBNB ครับ Binance ครับเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นCTH ครับก็ช้างคอยครับนะเห็นไหมครับพวกนี้มันก็จะมีย่ออยู่ถ้าเราเข้าไปสังเกตนะ หลายคนหลายท่านต้องพยายามเข้าไปค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับเพราะเราจะอยู่ถนนเส้นนี้เมื่อมีเพื่อนถามเราต้องตอบได้ครับข้อมูลเหล่านี้ครับมันก็มี อยู่ในระบบอยู่แล้วครับนะมันพลั่งพลูออกมาให้พี่น้องเราได้ศึกษา ทุกเวลาอยู่แล้วครับนะครับเข้าไปสอบถามแล้วก็ยังไม่พอครับพี่น้องครับ การเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ย มันต้องสัมผัสด้วยปลายนิ้วเราครับ มันต้องมีการทำ ด้วยตัวเราเองครับนะเพราะบล็อกเชน <coughs> โทษทีครับพี่น้องครับ ผมเองกำลังใกล้จะหายละ3 วันมานี่เป็นไข้เลยครับนะ ก็พยายามจะ รักษาตัวเองก่อนเดินทางนะ เพื่อให้มัน สภาพร่างกายมันสู้ไหว นะก็จะมีปัญหาเรื่องฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ภารกิจมากมายตากฝนบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นธรรมดาครับ แต่ใกล้จะหายแล้วนะครับเลยอีกนิดเดียว ครับ เมื่อวานนี้ก็มี ผู้พระนะครับ ต้องขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับท่านได้เมตตามาที่ภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ท่านมีแฟนเพจติดตามมากกว่าล้านคนนะครับพี่น้องครับนะ ท่านมาโปรดที่ภูตะลึงคาเฟ่ครับ มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายในอนาคตเราอาจจะ ได้พูดคุยถึงเรื่องการ สร้าง ชุมชนนะครับเพิ่มเติมจากจุดนั้นนะครับแต่เบื้องต้นยังไม่ได้เปิด เรื่องราวเหล่านี้นะครับมารับสิ่งที่ท่านได้บอกกล่าวนะครับ นะท่านก็ มาเยี่ยมชมภูตะลึงคาเฟ่แล้วก็มา ให้ข้อคิดนะครับหลายๆอย่างนะท่านเดินทางมาโปรดก็ถือว่า เราก็อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันครับนะท่านมีลูกศิษย์ลูกหานะครับติดตามทางแฟนเพจค่อนข้างจะเยอะครับ มีจำนวน มากเกินล้านเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าเป้าหมายตรงนั้นนะครับที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่เนี่ยมันช้านะครับผมมีโอกาสก็จะ หาเวลาว่างๆจังหวะดีๆนะครับนะ จะได้ไป สนทนานะครับ สนทนากันว่า สิ่งที่เราจะทำอยู่เนี่ยนะครับเราต้องการชุมชนเนี่ย เผื่อพระอาจารย์ท่านอาจจะมองเห็น นะเราก็ต้องไปเล่าเรื่องที่ไปที่มาให้ชัดเจนนะครับจนกว่าจะ ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ผิด มันไม่ได้มีการไปส่งสัญญาณให้เกิดการสูญเสียอะไรพวกนี้ครับท่านคงมองเห็นแล้วก็ ท่านอาจจะให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเข้ามาร่วมเป็นชุมชนด้วยเพื่อให้มันเติบโตอย่างรวดเร็วครับนะอันนั้นเล่าให้ฟังครับเป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะเราพยายามที่จะผลักดันนะครับนโยบายนี้ให้มันสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ มันเป็นกลยุทธ์ต่างๆที่จะพลั่งพลูออกมาครับพี่น้องครับนะ แล้วอีกอย่างครับ ผู้ที่สำเร็จในวิชาชีพนี้ล้วนแล้วแต่ ร่ำรวยจากการถือครองเหรียญมีมกันค่อนข้างจะเยอะเลยครับนะ ถ้าหากพูดถึง ให้ความสำคัญที่เขาจัดลำดับเนี่ยเหรียญมีมครับสร้างเศรษฐีเนี่ย ติด1 ใน 10นี่1 ใน 5นี่เป็นเหรียญมีมหมดเลยครับติดต้นระดับ1 2 3 4 5เป็นเหรียญมีมหมดเลย นะแล้วยังสอดไส้เหรียญมีมอีก 3-4 ตัวหลังๆด้วยนะครับเห็นไหมครับฉะนั้น การที่เขาโอ้รถบัสขนาดใหญ่ไหลเข้ามาอีกแล้วพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยครับนะผู้คนก็จะเดินทางมานครนายกครับขอออกนอกเรื่องนิดหนึ่ง ผมเองก็กำลังจ้อง จะวางแผนประชาสัมพันธ์ช้างแล้วก็ปลาหมอ ให้ผู้คนเดินทางผ่านมาตรงเนี้ยนะครับได้เห็นกันชัดๆนะ มีแนวคิดไว้แล้วล่ะเดี๋ยวใจเย็นๆครับขอทำทีละกลยุทธ์ละกลยุทธ์ก่อนครับ นะเร่งพัฒนา สินทรัพย์ดิจิตอลของเราให้มันเต็มรูปแบบศักยภาพมันสมบูรณ์นะครับ นะระหว่างที่เรารอความสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะสร้างมาตรฐาน นะจะมีผู้บังคับร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะผู้เกาะติดสถานการณ์ครับนะร่วมสร้างผู้คนครับไม่มีที่ไหนเขาให้กันแบบนี้ครับพี่น้องครับ มีที่ไหนล่ะครับ เปิดโอกาสให้เพื่อนเข้ามาฟังนะครับอยู่ดีๆเปิดโอกาสให้ฟังเสร็จแล้ว ได้รับปลาหมอคางดำโดยการผ่าน ใช้เงิน 50-60 บาทในการเข้าร่วม ซื้อพลังงานก่อนและได้รับของแจกครับ หลังจากครบสมบูรณ์แบบนี้ครับนะ เพื่อนเก่านะครับที่พาเพื่อนใหม่มาได้รับอานิสงส์ด้วยครับรับฟรีอีก 250,000 ตัวครับพี่น้องครับ กลยุทธ์แบบนี้ยังไม่มีใครทำบนโลกใบนี้ครับ เราเป็นเจ้าแรกแล้วก็น่าจะเป็นเจ้าเดียวครับเพราะที่ผ่านมาครับ สินทรัพย์ตัวต่างๆอย่างอาทิเช่น ต้องขอเอ่ยนามนิดหนึ่งครับอย่างของ Bitkub เนี่ยจริงๆแล้วเป็นของคนไทย โอกาสที่จะเปิดโอกาสให้คนไทยณเวลานั้นเนี่ย เข้าถึงก่อนแล้วค่อยออกมาวางนี่โอ้โหพวกเราจะดีใจมากๆเลยครับนะ แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นไงครับพี่น้องครับนะก็มีแค่กลุ่มก้อนไม่กี่คนครับที่รับประโยชน์กันเต็มรูปแบบ นะครับส่วนผู้อื่นๆก็คือเป็นแค่ผู้เข้าไปใช้แล้วก็เป็นผู้เข้าไปติดดอยกันซะส่วนใหญ่ครับนะมันก็ไปกลายเป็นว่าคนไทยสร้างขึ้นมาไม่ได้ส่งเสริมให้คนไทยด้วยกันรวยครับนะ ที่น้ำช้ำก็ไปติดดอยกันขายขาดทุนกันก็มีเยอะแยะเลยฉะนั้นเราเล็งเห็นจุดนี้แหละครับว่ามันยังไม่มีมนุษย์หน้าไหน ทั้งที่มีโอกาสอยู่แล้วครับนะไม่เปิดโอกาสให้คน ที่เขา ด้อยโอกาสกว่าเข้าถึงข้อมูลเช่นเดียวกับเราแล้วก็เราเองก็อย่าไปละโมบโลภมากครับนะไม่ใช่ทำมาเท่าไหร่ก็กวาดเข้าตักตัวเองครับผมไม่เอาแม้แต่สตางค์แดงเดียวครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้มีช้างคอยครอบครองเป็นส่วนตัวแม้แต่เหรียญเดียวครับผมก็ซื้อเช่นเดียวกับท่านครับผมก็ซื้อทุกราคาครับพี่น้องครับ ราคา5 บาทผมเข้าทันแค่ 1,500 ดอลลาร์เท่านั้นเองครับพี่น้องครับ นะมาเข้าเยอะหน่อยก็ประมาณ30กว่าบาทเกือบ40 บาทนั่นนะครับนะอันนั้นก็เข้าไปเกือบ 30,000 ดอลลาร์ครับนะ แล้วก็มาเข้าอีกก็40กว่าบาทครับ อันนั้นก็เข้าไป 12,500 ดอลลาร์2รอบครับ อันนี้คือซื้อเองครับพี่น้องครับต้องย้ำนะครับว่าเป็นการซื้อเองนะไม่ได้มีการว่า ในฐานะเป็นผู้บุกเบิก แล้วก็รวบรวมแล้วก็เอาเลยแบบนี้ไม่ได้ครับนะ ที่อื่นเขาทำกันแต่ที่นี่ไม่ทำครับพี่น้องครับมันเอาเปรียบเพื่อนนะครับไหนๆเพื่อนก็ร่วมกันมาแล้วนะเส้นทางก็ ใสแจ๋วแล้วนะเราก็ เอาเท่าที่เราทำได้ครับ นะแบ่งปันผู้คนให้มากๆครับ ยิ่งแบ่งปันมากเท่าไหร่ความสำเร็จมันจะ คงทนและถาวรครับนะ ให้ไปเถอะครับพี่น้องครับให้คนอื่นรวยครับวันหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องไปรวยเท่าเพื่อนก็ยังได้ครับให้เพื่อนรวยกันหมดเลย เราไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดินผ่านบ้านหลังนี้ขอน้ำขัน ขอข้าวจาน ไม่มีใครปฏิเสธครับถ้ารู้จักว่าโอ้นายพลขอนแก่นเดินผ่านมาตรงนี้หิวข้าวขอน้ำสักแก้วท่านจะ ใจดำไม่ยอมให้กินเฉลยครับมันเป็นไปไม่ได้คนไทยครับนะครับ ฉะนั้นผมบอกว่าผมไม่ต้องพกเงินสักบาทผมเดินทางไปทั่วประเทศ นะครับมีพี่น้อง ตั้ง1 ล้านครัวเรือนผมหิวตรงไหนผมขอน้ำพริก ถ้วยขอไข่ลูกขอข้าวจานหนึ่งผมก็อยู่ได้แล้วครับพี่น้องไม่ต้องไปคิดอะไรเลย แต่สิ่งที่ผมมองเห็นคือทุกคน มั่งคั่งร่ำรวยครับนะพัฒนาตัวเอง นะยิ้มแย้มแจ่มใสความเศร้าหมองไม่มีครับนะครับเดินไปตรงไหนก็มีแต่รอยยิ้มเพราะทุกคนอิ่มนะครับนะไม่ได้หิวครับ ไม่ได้หิวอิ่มครับเมื่อมันอิ่มไปตรงไหนมันก็มีแต่ความสุขครับนะ แต่ถ้าหิวแสดงอิ่มนี่อันตรายครับนะนี่คือความที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้ครับนะ พวกที่แสดงตนว่าอิ่มแล้วจริงๆแล้วหิวไส้กิ่วเลยครับนะ บนเวทีนี่โอ้โหอย่างเต็มสูบลงมาหามาม่ากินยังไม่มีอย่างเงี้ยครับอันตรายครับพี่น้องครับ เช่นเดียวกันครับที่เราได้ผ่านเวทีเหล่านี้มาเยอะนะเบื้องหน้าเบื้องหลัง วันนี้เราถึงเอาความจริงมาตีแผ่แล้วก็ที่สำคัญครับ การแจกนะครับ เป็น AirDrop แจกในการกิจกรรมร่วมฟังครับ ไม่ได้มาทำอะไรมากมายครับพี่น้องครับเริ่มต้นคือจัดกิจกรรมกันวันอาทิตย์นี้ ก็เริ่มนับตั้งแต่วันนี้ครับนะถ้าท่านใดพร้อมนะครับถึงวันอาทิตย์มันจะได้ไม่ยุ่งวุ่นวาย ถ้าเพื่อนเข้าใจแล้วนะครับให้เขาเปิดกระเป๋า MetaMask นะครับไว้เรียบร้อยครับ ถ้าเขามั่นใจแล้วนะให้เขาซื้อช้างไว้1เชือก นะหรือว่า$1นะครับไม่ต้อง1เชือกเพราะ1เชือกตัวนี้มัน45แล้วนะเดี๋ยวมันจะสะดุ้งอีกแล้วอีกไม่กี่วันนี่น่าจะสะดุ้งเพราะ มันจะเข้าโหมดไป 3,000 user ครับนะครับ 3,000 SS ก็น่าจะมีการสะดุ้งนะมันมีการระบบมันคำนวณไว้หมดแล้วครับ เมื่อระบบมันถูกคำนวณไว้หมดแล้วมันจะสะดุ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับยิ่งจำนวนผู้คนไหลเข้า มูลค่าของช้างมันจะสะดุ้งไปเรื่อยๆครับมันจะขับเคลื่อนของมันเอง เราไม่ต้องไปชี้นำเราปล่อยวางแล้วครับมันอยู่ใน ระบบสาธารณะไปแล้วครับนะมันอยู่ในโลกความเป็นจริงไปแล้วฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับมีแต่รายการซื้อเข้าไปจะให้มันร่วงได้ยังไงครับพี่น้องครับเพราะยังไม่มีมนุษย์คนไหนได้ขายช้างแม้แต่คนเดียวเลย มันเมื่อมันมีแต่ ซื้อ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 มันก็จะขึ้นอย่างเดียวสิครับมันไม่ใช่ขาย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 มันก็ร่วงอย่างเดียวครับนะฉะนั้นช่วง1 ปีเนี่ยขึ้นมโหฬารแน่นอนครับ นะยิ่งมีมนุษย์ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามาขยาย ชุมชนช่วยกันเนี่ย โอ้โห ขออนุญาตครับโทษครับ มันก็ยิ่งจะพุ่งไปข้างหน้าครับพี่น้องมันจะพุ่งขึ้นอย่างเดียวเลยนะ ดังนั้นเพื่อให้เกิด พวกเรา ผู้ที่จะมีความคล่องตัวนะครับก็หยิบฉวยโอกาสไว้บ้างนะครับไม่ต้องเยอะครับนะวันละดอลลาร์2ดอลลาร์ก็สุดแท้แต่ที่เราจะเก็บไม่ได้บอกให้ท่านต้องมาเก็บเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน นะสินทรัพย์บางตัวนี่รวบเร็ว3เดือน6เดือนต้องยุกันลงเป็นแสนเป็นล้านครับนะจะได้ปิดรวบหนีเร็วๆครับอันนี้ไม่ต้องครับ1ดอลลาร์ก็ได้ครับนะ เป็นเรื่องที่ต้องมีพลังงานช้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะได้รับของแจก ของแจกวันนี้ไม่มีค่าวันหน้าท่านจะรู้ว่าโอ้ย รู้อย่างนี้เชิญคนให้เยอะกว่านี้ รู้อย่างนี้ทำหน้าที่บอกต่อ โอ้โหถ้ารู้ว่าบอกต่อแล้วจะได้เงิน ที่เป็นปลาหมอคางดำที่เป็นเหรียญมีมเนี่ยเอามาครอบครองไว้ วันหน้ามันขึ้นสลึงหนึ่งวันหน้ามันขึ้น2สลึง โอ้โหอะไรครับนะมูลค่าการตลาดที่ท่านถือไว้มันมี เป็นเรื่องที่พลิกชีวิต ท่านได้จากของฟรีๆนี่แหละครับ มันจะเกิดขึ้นและเรานี่แหละจะสร้างให้มันเกิดขึ้นได้จริงครับนะหน้าที่หลักของผม หลังจากครบ1 ล้านครัวเรือนขึ้นไปแล้ว การตลาด ก็เดินต่อแต่การหาที่ขายเป็นหน้าที่ของผมครับ เมื่อผมมี กองหนุนเป็นล้านครับไปเล่าให้บล็อกไปเล่าให้เอ็กเชนไหนฟังเขาก็สนใจเพราะถ้าหากเราเข้าไปขาย มันจะเกิดการซื้อขายในเอ็กเชนของเขาครับนะเขาก็จะได้อะไรครับได้ค่าธรรมเนียมครับ สมมติล้านคนซื้อและขายในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น2 ล้านธุรกรรมเลยนะถ้าทำทั้งคนหนึ่ง รอบเช้าซื้อรอบเย็นขายเนี่ยพร้อมกันทีละล้านคนเนี่ยครับมันก็เป็น2 ล้าน <coughs> โอเคครับ ครับมันก็จะเป็น2 ล้านธุรกรรมครับพี่น้องครับ ผมจะมีปัญหาสุขภาพช่วงปลายเดือน กันยาตุลาของทุกปีเลยครับนะ ปีที่แล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะไปป่วย แล้วไปบรรยายทางภาคเหนือฝนก็ตกครับพี่น้องครับไข้ขึ้นสูงมากเลย37นะเกือบ40เกือบน็อกนะครับนะ แต่ก็ยังฝืนไปครับขับรถ นั่งเครื่องลงแล้วก็ขับรถเช่านะครับไปตามจุดต่างๆเพื่ออยากให้พี่น้องเราได้ เห็นตัวแล้วก็มั่นใจครับนะแต่ปีนี้ เราผันแปรนะครับเปลี่ยนวิธีการนะครับพี่น้องครับเนื่องจากฟ้าฝน ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะตกกันอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวทำให้ หลายจังหวัดนะครับ ตามชายแดนหรือ ตามริมแม่น้ำนะครับก็เกิดท่วมขังกันยาวนานเลยครับนะ นี่ก็มีปัญหาอุปสรรคแต่พี่น้องเรานะครับก็ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยนะคนไหนสูญเสียก็เราก็แสดงความเสียใจไปด้วยครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ได้จัดวางแล้วก็เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้มันเป็นไป ตามความปรารถนาของพวกเราครับก็ฝากพี่น้องเราทุกคนทุกท่านครับ เป็นมือเป็นเท้าเป็นแขนเป็นขาให้กับบล็อกเชนช้างคอยครับนะเพื่อผลักดัน สิ่งที่พวกเราร่วมกันสร้างร่วมกันฝันนะครับให้มันเป็นจริงนั่นเองครับการเติบโตนะ สามารถทำให้มันเติบโตคนเดียวได้ นะครับ ถ้าต้องการแบบให้มันมั่นคงถาวรนะครับอยู่ยาวๆก็ต้องอาศัยชุมชนของเรานะครับในการร่วมมือผลักดันนะครับให้เกิด การ รวมตัวกันจนเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะส่งผลให้ มีโอกาสเติบโตไปวันข้างหน้าครับนะเราจะเอาสินทรัพย์เหล่านี้ไปวางขายให้ต่างชาติ นะครับเป็นผู้เข้ามา เราเป็นเจ้าของทรัพย์เราอยากจะขายเท่าไหร่เราก็วางขายตามใจเราครับนะอยากจะขายราคา market ราคาตลาดก็กดขายณเวลานั้นอยากจะตั้งขายมากขึ้นไปหน่อยก็ตั้งไว้ก่อนครับ take profit ล่วงหน้าครับนะตั้งขายล่วงหน้าครับนะก็เวลาสินทรัพย์เหล่านั้นมีมูลค่าถึงมันก็จะถูกขายอัตโนมัติให้เรานั่นเองครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้นะครับต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนนะครับอยู่ในห้องประชุมบ่อยๆนะครับแล้วก็ศึกษาเข้าออกนะครับถ้าทำกัน แบบนี้ ทั่วประเทศนะครับก็จะส่งผล ให้ระบบบล็อกเชนนะครับหนึ่ง มีความมั่นคงแข็งแรงสองนะครับระบบหลอกต้มคนก็จะสูญหายไปครับเพราะพี่น้องเรามีองค์ความรู้กันหมดแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วว่าของคุณเป็น coin หรือเป็นโทเค็นนะ ส่วนเหรียญมีมนะครับเหรียญมีมของเรานี่เป็นเหรียญมีมประจำ chain เหมือนคล้ายๆกันกับ ของ Ethereum ที่มีชิบะอินุนะครับแล้วก็ของหลายๆตัวนะครับที่มีอยู่ประจำ chain โซลาน่านี่น่าจะมีหลายตัวครับนะส่งผลให้โซลาน่าเนี่ยเข้มแข็งครับเพราะว่าเขามีเหรียญมีมหนุนหลังอยู่หลายตัวครับแต่เราทำแค่ตัวเดียวก่อนครับพี่น้องครับใจเย็นๆครับนะอย่าเพิ่งทำหลายยี่ห้อมันจะสับสนครับแค่ช้างกับปลาผมก็ว่าชาตินี้เราก็กินกันไม่หมดแล้วครับนะ ท้ายสุดนี้ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญร่วมกันครับนะวันอาทิตย์นี้ส่งสัญญาณไปหาผู้คนให้มากที่สุดครับ ไม่ต้องไปอายเขาครับนะครับไม่ต้องไป กลัวว่าเขาจะปฏิเสธครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลให้เขาเข้าฟังครั้งเดียวซื้อไม่ซื้อ$1ไม่ใช่สาระครับนะถ้าได้ฟังแล้วอย่างน้อยเขาก็ยังมีข้อมูลยังมีโอกาสที่เขาจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและก็นำไป ป้องกันตัวเองป้องกันการสูญเสียในอนาคตครับเพราะบางทีไม่ได้ฟังแต่ได้ยินข่าวว่ามันมีเหรียญแบบนี้แหละอ้าวเรียบร้อยครับไม่รู้ว่าไหนโทเค็นไม่รู้ว่าไหนคอยครับโดนเรียบร้อยโดนก็โอดควรครับนะพอได้เงินผ่านเข้าไปหาเขาแล้วโอกาสเอากลับคืนมาไม่มีครับมันไม่มีช่องทางเลยนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนะครับมีหลายรูปแบบเปลี่ยนวิธีการหลายเรื่องนะครับฉะนั้นถ้าหาก พี่น้องเรามีองค์ความรู้ก็จะรอดพ้นตรงนี้วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอคืนไมค์ให้กับท่านอาจารย์ประกอบนะครับเชิญเลยครับผอ.ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านนายพลนะครับผู้นำของเรา นะครับที่ท่านได้มาให้ความชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้ขวัญกำลังใจพวกเรา ในการที่จะสร้างชุมชน ช้างคอย ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ที่จะให้สำหรับผู้แนะนำ 250,000 แล้วก็ผู้ที่เราเชื้อเชิญมาอีก 250,000 นะครับเป็นปลาหมอคางดำ ก็เป็นกลยุทธ์ในการที่จะกระจาย และก็ ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ1 ล้านครัวเรือนนะครับ อย่างที่ท่านได้นำเรียนไปนะครับ เราจะทำอย่างไรให้กับทุกคนนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเราได้มีโอกาสได้มารับรู้เรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ นะครับแน่นอนว่า มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อน ศูนย์ทุกศูนย์นะครับหรือพวกเราผู้นำทุกคนนะครับที่ไม่ได้อยู่ประจำศูนย์ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับใช้วิธีการสื่อสารออนไลน์ไปเชื้อเชิญนะครับให้เข้าห้องประชุมให้ได้มากที่สุดนะครับ ต้องสร้างความเข้าใจเพราะว่าในห้อง Open Chat นะครับมันจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเข้าห้องประชุมนะครับ ในเบื้องต้นนะครับเมื่อเราส่งลิงก์ไปเขาแล้วก็แนะนำเขาเลยนะครับว่าให้กดเข้าไปที่ลิงก์ นะครับสำหรับคนใหม่ก็ต้องใส่ชื่อด้วยนะครับพร้อมทั้งโปรไฟล์ เป็นรูปภาพของตัวเองนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็แตะเข้าร่วม แล้วมันก็จะมีคำถาม มาให้เป็น2เมนูนะครับ ว่าท่านจะเข้าร่วมในฐานะผู้พูดหรือเข้าร่วมในฐานะผู้ฟังนะครับก็แนะนำไปนะครับว่าให้เข้าร่วมในฐานะผู้ฟังในเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องการส่งลิงก์ Open Chat ไปนะครับแต่ต้องโทรไป confirm ล่วงหน้าก่อนนะครับสำหรับพวกพี่น้องเราเพื่อให้ ผู้มุ่งหวังเราเข้าใจชัดเจนนะครับ
ครับไอ้พอครับไอ้พับหน้าจอยังไงบางคนเขาบอกว่าไม่เห็นสไลด์
ครับผม
เขาต้องพับหน้าจอยังไงท่านอธิบายด้วยนะครับ
ครับ ในประเด็นนี้นะครับ สำหรับการพับหน้าจอนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็ต้องแตะไปนะครับที่ มันจะได้เห็นสไลด์นะครับ ไม่งั้นก็ท่านจะไม่เห็นสไลด์เวลาวิทยากรเขา บรรยายนะครับ ก็อยากจะสื่อสารไปยังพวกเรานะครับได้แนะนำผู้มุ่งหวังให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้เห็นหน้าจอเวลา พี่น้องเราหรือท่านวิทยากรได้ให้ความรู้ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็อยากจะนำเรียนพี่น้องไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการรายงานของศูนย์ต่างๆ